มีเนื้อพรีเมียม มีหมูพรีเมียม
อ่า อ่า
มีเนื้อสัตว์ทุกอย่างของญี่ปุ่นมีโคตรเยอะ
ครับ
ครับก็มาที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมชั้นสองนะฮะอยู่ที่ร้าน U&I เนาะพี่เนาะ
ครับ อ่าสำหรับสเปล อ่าใช่ YOUandI สุกี้พรีเมียม
คือต้องเลือกมาที่นี่เนี่ย เพราะว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์
อ่า
เดือนแห่งความรักแล้วก็ตรุษจีนพี่ชายเนี่ยเขาก็จะมาแบบกินของอร่อยกันนะแต่
ครับ ใช่
You&I เขาดังมานานแล้วนะ
ใช่เนี่ยว่าที่มันเป็นสิบกว่าปีแล้วนะ YOUandI เพราะว่าของเขาเนี่ยสาขาที่ใกล้สุดของผมตรงเลียบด่วนก็ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลย
มีเนื้อพรีเมียม มีหมูพรีเมียม
อ่า อ่า
มีเนื้อสัตว์ทุกอย่างของญี่ปุ่นมีโคตรเยอะ
ครับ เขาบอกว่ามีหมูมาจากสเปนด้วยที่แบบว่าคอเลสเตอรอลต่ำแคลอรี่ต่ำ
ใช่ ค่ะ
อ่า เป็นหมูที่แพงที่สุด เดี๋ยวเรานี้เรามาลุยกัน
ถูกต้อง มีของทอด มีเนื้อพรีเมียม
ใช่ ครับ แล้วบุฟเฟ่ต์ของเขาเนี่ยเริ่มต้นแค่ 498 บวกบวกๆแค่นั้นเอง
ครับ
นะ
ราคาเริ่มต้นนะแล้วก็เด็กเนี่ย
ครับ
อายุแบบตัวเท่าเนี้ย
นอนอยู่แล้วครับ
นอนเนาะ
อ่าก็คือถ้าถ้าเด็กของเขาเนี่ย
ไม่ต้องเสียตังค์
ถ้าต่ำกว่า 120 เซนทานฟรี แต่ถ้าเกิดว่าโตระหว่าง 120 เซนถึง 130 เซนจ่ายครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิน 130 เซนถือว่าเป็นผู้ใหญ่ละ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูว่าเมนูมีอะไรบ้าง
อ่า
ครับวันนี้ก็มาย่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะชั้น 2 นะครับ
ครับ
โซนสเปล เพราะว่าเมื่อกี้เราไปชั้น
ครับ
1 มาร้านแจ๊สชวนชื่น
อ่า ใช่
ร้านนั้นไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ แต่ร้านนี้เนี่ยมีคนเยอะมาก
ครับ
U and I นะครับก็อย่างที่บอกใครที่เป็นสายที่เป็นบุฟเฟ่ต์
อ่า อ่า shabu นี่เราแบบว่า shabu lover
นะ ชาบู สายหุ่นหมีก็จะมากินของอร่อย คือที่เลือกมา
อ่า
U and I เนี่ยความพิเศษคือเขามีทั้งแบบหม้อ shabu แบบนี้
อืม
มีน้ำซุปให้เลือก 2 รสชาติด้วยกัน
โอ้เยอะมีเพียบเลย
แต่น้ำซุปของเขาเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยเพียบเลย อยู่ที่เราเลือกเราได้สองหม้อ
อ่า ครับ
นะแล้วก็
ก็คือแบ่งครึ่งเลยอย่างผมเนี่ยซอฟๆก็จะเป็นน้ำดำน้ำเป่าฮื้อ
แบ่งครึ่งเลย อืม ครับ
น้ำต้มยำ น้ำหม่าล่าคือมีแบบเยอะมากใช่ของเขาแบบหลากหลายมาก
น้ำซุปกระดูกมีหมดต้มยำเนาะ แล้วก็ถ้ามาแบบว่านี่เลยเป็นเหมือนกับเอาเนื้อมาผัดนะครับผมแล้วก็มีซอสให้หลากหลายนะคุณจะชอบแบบต้มหรือแบบผัด
อืมอืม ผมชอบแบบต้มนี่กินได้เรื่อยๆอ่า
อ่าแต่เดี๋ยวผมผัดให้คุณด้วย
อ่ามาเลย
ไม่ได้มีแค่เกี่ยวกับอ่าตัว shabu นะเขามีของทอดนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีซาลาเปาขนมจีบนะครับ แล้วก็รวมถึงเขามีอ่า
อ่า ของทานเล่นเยอะมาก
ของทานเล่นเยอะมากๆนะครับ
ครับ
อาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีพวกปลาไหลเนาะมีนี่ด้วย นี่ ปูปูเนี่ยปูอย่างเงี้ยเออ <laughs> ผมไม่รู้เรียกว่าอะไร
อ่า คือถ้าเกิดว่าเน้นความคุ้มค่าความอิ่มท้องแล้วก็คุณภาพพรีเมียมที่นี่เลยครับ
ไข่ปู
กับ UNI โปรโมชั่นของเขาเยอะมากเอออืม
คุณเอาอะไรก่อนเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตตักแบบ
ได้เลยครับ
เอาพรีเมียมให้คุณก่อนแล้วนะ
ใช่
อ่าอันนี้ผมมาผัดนะเขามีทั้งเนื้อและหมูนะครับ
อ่า คนไหนชอบเนื้อทานเนื้อ คนไหนชอบหมูทานหมู คนไหนชอบทานทะเลทานทะเล เพียบ
กินแบบชิวๆนะครับเรื่อยๆนะครับวันนี้แจ็คม่อนชื่อรายการนี้ดีกว่าตั้งใหม่เลยแจ็คม่อนใครตายก่อนกัน
ครับ ชื่อเป็นมงคลแล้วกันครับ
กินอย่างนี้
อืม
คุณม่อนคือเป็นคนสายกินอยู่แล้ว
อ่า
คุณม่อนนี่ ทำรายการของคุณมานี่ก็โอ้โหหลาย EP แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
ได้หลาย EP แล้วหลายเทปแล้ว
รายการคุณนี่ไปตามร้านอาหารอร่อยใช่ไหมโดยเฉพาะกับใจแอน
อืม อ่าต้องแจนอืมเกี๊ยวกรอบมากๆเนี่ยของเขาก็จะมีของทานเล่นระหว่างแบบรอของเดือดคุณแจ๊คทานบ่อยไหมอยู่ไหน
ก็ทานบ่อยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคือหนึ่งใกล้บ้านสองก็คือมันทานได้หลากหลายอะ
อืม อืม
เวลาพาเพื่อนพาครอบครัวมาหรืออะไรเงี้ยเขาจะเลือกอันไหนมันครบจบในร้านเดียว
อืม ใช่ใช่คือคนไหนชอบเนื้อก็ทานเนื้ออย่างผมชอบทานเนื้ออย่างแจ็คไม่ทานเนื้อก็ทานเป็นซีฟู้ดนะหรือว่าทานเป็นหมูก็มีมีในส่วนของอาหารของเขาเนี่ยหลากหลายมากนะเมนูของเขานี่เป็นตั้งๆเลยนะแล้วก็สามารถสแกน QR code แล้วก็สั่งได้จากครัวกลางเลยแล้วก็ส่งมาให้เลยไม่นาน
นี่อันนี้เป็นแนวผัดนะ คุณลองผัดก่อนนะระหว่างรอต้มๆนะ
นี่ เนี่ยต้มก็จะเดือดช้าหน่อยนะครับ ก็ดีก็คือ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
หม้อไข่หม้อมันคนไหนชอบน้ำแบบไหนก็สามารถแบ่งเป็น half half ได้คล้ายๆ แบบพิซซ่า นี่ก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วนะน้ำจิ้มสุกี้นะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม shabu นะก็ลองดู
อะเดี๋ยวผมเชิญคุณเสกมาเลยดีกว่าคุณเสกมาคุณเสก
ครับ เอาเสกมา
สายเนื้อนะ คุณม่อนนะ
อ่าเนี่ย
คุณเสกก็ไปญี่ปุ่นบ่อย สายเนื้อที่ UNI เป็นไง เอาความเป็นจริง
เนื้อเขาโอเคนะครับเนื้อเขาคุณภาพโอเคเลยกินแล้วแบบมันละลายเหมือนกันนะพี่ม่อนกินแล้วมันมันไม่เหนียวมันนุ่มมาก
ใช่ใช่กินแล้วแบบละมุนลิ้นพอแตะรู้รู้เลยว่าว่าของดี
ละลายในปาก เนื้อดี
เนื้อดี
เขาจะเป็นที่นี่จะเป็น A4
อืม
A4 ในราคาในราคาแค่พันกว่าบาทได้ขนาดเนี้ยเนื้อหลายๆส่วนผมว่าแม่งโคตรคุ้มอืมคุ้มจริงๆผมแอบมากินบ่อยเวลาแบบหิวหิวเพราะที่นี่ไม่กินคนคนหมีอย่างเราแม่งกินคุ้มพี่ม่อนแบบช่วงกลางวันผมไม่ได้แล้วก็เดินขึ้นมากิน
อืม อืม คุ้ม อืมอืม อืม ครับ
ร้านนี้อยู่ข้างล่าง
คุณดูเนื้อดิ
อืม
คุณดูเนื้อดิ เดี๋ยวลงกันนะ
คือเนื้อของเขาเนี่ยมีความมันแทรกนะ
ยูไนเขาดังมานานแล้วนะ คุณรู้ป่ะ
ดังมานานแล้วโอ้โหอยู่ไหนนี่ผมกินมาเป็นสิบปีแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้สาขาเขาเยอะขึ้นอยู่ตามห้างชั้นนำเยอะ
เขาเอาของพรีเมียมมาให้นะครับ เยอะมากของ
อืม
อยู่ห้างใหญ่
ทอดก็ดีใช่ไหม
อืมอืม
ของทอดเป็นไงไก่เป็นไงไก่คาราเกะ
นี่ของเขามีไก่คาราเกะด้วยนะ ระหว่างรอเนื้อสุก กดเนื้อกดซีฟู้ดเนี่ยก็คุ้มอะหอยต่างๆนะ แล้วก็พวกเนื้อเกรดดีๆ
โดเรมอน
เนื้อหั่นมาแบบบางน้ำจิ้มแบบเข้มข้นนะ เข้ากันอย่างลงตัว
ผมขออนุญาตตักแบบให้พี่ผมแบบสไตล์บ้านๆเลยแล้วกันนะ
เชฟแจ็คเชฟแจ็ค
พี่เสกพี่เสกมาถ้วยมา แล้วคุณเสกชิมหน่อยแล้วรีวิวหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม อืม
อ่าคุณเสกคุ้มมาก
นี่ตกหัวเท่าไหร่ครับ
พันพันสามเก้าเก้าสิบโอ้โหควันเดี๋ยวมึงครับอีกช่วงอ่ะ
พันสามเก้าสิบครับ ดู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 คุณเสกอะคำใหญ่ๆหน่อยเออเอออย่างเงี้ยนะหอยเขานะครับ
หอยตัวนี้กินต้องมีชั่วโมงครึ่งนะอือหือดูแม่ครับ ลิ้นแตะหอย อือหือ
อืมหอย UNI นี่มีคุณค่ากับผมมาก
เป็นไงครับ
น้องผมเก่งกับหอยเหมือนเดิม
เออ
พี่บอลเอาไหม
แจ็คติดหอย
ดู โอ้โหเนี่ย
อืม UNI ไป
อืม
เป็นไงอาจารย์ม่อน
สด บอกได้เลยหวานเจี๊ยบเหมือนทานดินทะเลอ่ะ คือหอยของเขาเนี่ยสดแล้วก็หวานจริง
สด
ดูดนี่มาตามลิ้นเลยอันนี้เป็นแบบมันแทรก
อือ
นะหมอบอกให้งดแป้งแล้วก็กินแต่เนื้ออย่างเดียว
หือ โหเป็นไง
อือหือแม่งละลายอ่ะ
มันเป็นไง ละลายเลยฮะ
อืม
ต้มเสร็จมา มาทอดต่อ ดู มาเชฟแจ็คครับ เชฟแจ็ค UNI นะครับ อ่ะคุณคุณเสกคุณเสกดูนะครับอ่ะคุณเสกไปอ่ะคุณเสกลุยเลย
ตรงนี้ก็เป็นลูกชิ้นนะ มาตัดบ้างแล้วลูกชิ้นค่อนข้างมีหลากหลายนะครับ ผมไม่งั้นลูกเล็กเด็กแดงนะครับ ของทานเล่นเพียบ
หมูอาราบิก้า
ไอราบิโก้ครับ
ไม่
ไอเบอริโก
ไอเบริโก
อ่า อ่าไอเบอริโก
หมูไอเลบิโกนะครับ จากประเทศสเปนนะครับ อาราบิโกอาราบิโก
เอาดูก็คุณเพจประธานนี่ชอบอะไรครับ ชอบอะไรพิเศษไหม
ผมชอบเนื้อ ผมชอบเนื้อ A4
นะเนื้อเอโฟนะ
ทุกทุกส่วนเลยดีหมดเลยอ่ะชิ้นมันใหญ่มันมันนุ่มมันกินง่ายด้วย
คนอ้วนคนอ้วนอย่างคุณนี่คือชอบเนื้อ A4 เลยฮะ
สายถ้าสายเนื้อ A4 โอเคถ้ามันถ้าโดดมันมัน
เนอะนะ คือมากดเนื้ออย่างเดียวคุ้มแน่นอน
ใช่ยังไงก็คุ้มยังไงก็คุ้มมาลองได้
กูกำลังจะ
กินบ่อยมากร้านเนี้ยตั้งแต่เปิดสี่เดือนนี่มีกินเนี่ยรอบที่วันเนี้ยรอบที่สี่ได้แล้ว
อ่า อ่า ชั้นสองฝั่งโรบินสันนะ ฝั่งสเปลนะ ก็อยู่ด้านบนของ
ด้านบน
ร้านคุณแจ๊สใช่ไหมเจสพีเคเค
ใช่ครับเยื้องๆกันเจ โอเค
อ่า ลงบันไดเลื่อนไปเจอเลย
ขายเสร็จแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรถ้าคนเยอะต่อต่อแถวก็เดินไปเล่นร้านผมก็ได้
อ่า
บอกมาจากช่องคุณม่อนเนี่ยเดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลย
ครับ มีขายอะไรบ้างร้านร้านคุณแจ๊ดนี่มีขายอะไรบ้างคุณเสก
ก็มีพวกเสื้อผ้า sneaker อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็แบรนด์ของพี่แจ๊สเขา
ครับ อ่า คือสำหรับสายแฟชั่นสาย street
มีมันเมสุพีม สายสาย street
แวะไปได้เลย อยู่ติดกับร้านนะร้านแวนใช่ไหม
แบรนด์แนน ร้านแวนใช่
ไปร้านแวนดีกว่า
ไป
ไปร้านแวนแล้วเลยไป
ไป
ไปร้านแวนก่อนอ่า
เออ
โอเค อันนี้เขาสนอหูหน่อย
อืม
กับปากฉลามมาแล้วอันนี้
อ่า
ผมอิ่มซะเหลือเกินครับตอนนี้
แจ็คชอบอะไรครับที่นี่
ยูไอเหรอ ผมชอบหมูเนี่ยไอ้ที่เพิ่งเอามาเนี่ย แล้วก็มีของทอด แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะตบด้วยของหวาน
อ่า ของหวานของเขานี่มีไอติม
ผมว่าเรากินหมูกับเนื้อไปทั้งหมดน่าจะประมาณตัวหนึ่ง
ชามกว่า
<laughs> ตัวหนึ่งครับสรุปง่ายๆคือตัวหนึ่งครับ แต่มันอร่อยจริงครับ หมูดีหมูสเปนดีมากหมูสเปนดีมาก
อืม อืม คืออยากกินของดีๆนะ แบบว่าคุ้มค่าแล้วก็เน้นความอร่อยที่ดีเลยครับ U and I
ยืนหนึ่งเรื่องป้ายทะเบียน มีป้ายทะเบียนรถและเบอร์โทร ให้เรื่องมากกว่า 10,000 รายการ ด้วยประสบการณ์ขายมากกว่า 15 ปี เราพร้อมแล้วที่จะดูแลคุณ
โชคดีทะเบียน
โอ้โห นี่ผมเพิ่งวางตะเกียบไฟนี่คุณมาจัดชุดใหญ่อีกแล้ว
คือต้องบอกว่ามาที่นี่เนี่ย คุณเดินไปที่เคาน์เตอร์นะคุณก็เลือกได้เกือบหมดเลยยกเว้นเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
ไอ้ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับพุดดิ้งแล้วก็อันนี้
พุดดิ้ง อืม คอฟเฟิล
วัฟเฟิลแล้วก็
อ่า ไอศครีมตักได้เลยใช่ไหมอ่า หน้าบาร์อ่า
ไอติมหน้าบาร์มีสองอย่างนี้
มีสองอย่างที่ที่ต้อง
ที่ต้องสั่ง
make to order นะครับ
เอ้ยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยสามอย่างนี่นี่
อ่าที่ต้องที่ต้องที่ต้องสั่งทำเป็นจานต่อจานนะ ที่เหลือก็สามารถตักได้หน้าบาร์หมดเลยนะ ผลไม้นะครับ ไอติมหลากรส
คุณเลือกอะไรก่อน ผมขอสับปะรดก่อนเพราะว่าสับปะรดเนี่ย
ผมเอานี่นะนี่
ผู้หญิงมันชอบหวานหวาน
อันนี้ อันนี้อะไรนะ
รสหวานใช่ไหม
อ่าอันนี้อันนี้อนาอนาคอด้านะครับผม
ใช่
ทาราคอตต้านะอันนี้ทาราคอตต้า อ่า ตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดี
โคตรดีอ่ะ
ชนแก้ว
คำใหญ่ไปเลย
มันจะหล่นเอาไหม
มาลุยครับไอติม
ของเขาก็เนี่ยมีช็อกโกแลต มีสตรอเบอรี่ มีกะทิ แล้วก็มีชาไทย
อื้อหือไอติมยังพรีเมียมเลยอ่ะ YOUandI ไม่ห่วงของ
เอาจริงๆเด็กเอาลูกหลานมาเด็กๆมานี่แค่สั่งของหวานก็ลูกหลานก็อิ่มแล้ว
อืม อืม
อื้อหือช้างชอบกินแตงโมครับ ไปโรงพยาบาลไหนดีครับ
หวานเจี๊ยบ อ้าวมาอันนี้คอฟเฟิลราดด้วยน้ำผึ้ง
โอ้โหคุณม่อนสุด
เฮ้ยอร่อยจริง กรอบ หอม
เนื้อกรอบเลย
ไม่หวาน อืมกรอบเลย
มาอีกแล้วครับ คุณม่อนครับ
ฮะฮะคิดดูขนาดไซส์ผมกับพี่ม่อนนะ
อาโตะ อาโตะเอานี่ไปชิ้นหนึ่ง
กินครบทุกอย่างนะไม่ได้อย่างเดียวนะยังรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวแล้วจะยอมแพ้เนี่ย
โอ้โหอาจารย์นิว อย่าเบาอาจารย์
อ่ะอันนี้ของทางร้านบอกว่าบิงซูที่นี่ก็เด็ดนะ เดี๋ยวเราลองดูอันนี้เป็นบิงซูชาเขียวมัทฉะคำแรกหวานเจี๊ยบเฮ้ยแต่หอมชาเขียวจริงคำสองอืมหวานเจี๊ยบมันไม่หวานเกินไปนะแล้วก็ได้กลิ่นของชาเขียวอร่อย
UNI เขาประกาศแล้วบอกว่า ถ้าโต๊ะไอ้แจ็คกับม่อนมาไม่ต้องให้ไปเข้า <laughs> ขาดทุน
ครับ
คุณม่อน happy ไหมวันนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ก็ใครที่แวะเวียนนะครับมาแถวฟิวเจอร์
ครับ
หรือผมเนี่ยจะขึ้นไว้ให้แล้วกันว่า UNI เขามีกี่สาขาเนาะ
อืมตอนนี้มีหลายสาขามากแล้ว
ใช
อย่างของผ่มเนี่ยใกล้เลียบทางด่วนนะครับ ก็เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ตรงข้ามกับ OSK เลย
อ่า
ของเขาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย 498แค่นั้นเองบวกบวกก็ประมาณคนหนึ่งประมาณไม่เกิน
อืม
600 กรัมมา ตั้งแต่ของข้าวของหวานผลไม้ครบ
แต่ถ้าอยากจะเต็มพรีเมียมเลยก็หนึ่งพันหนึ่งสามเก้าแปดอิ่มหนำสำราญนะครับ
1398 บวกบวก
เป็นแนวแบบว่าลุย ๆ ของพวกเราเนาะ
ใช่ใช่คือแบบบางคนแบบว่าอยากพาครอบครัวมาทานหรืออยากจะสังสรรค์มันก็ง่ายคนไหนอยากกินอะไรไปหยิบเอาเลย
ไปนู่นร้านไหนต่อครับ
เออโซนรังสิตดีกว่าคือแจ็คบอกเดี๋ยวแถวเมืองทองมีเยอะ
ร้านอะไรที่คุณไปอ่ะ
เอาไม่เคยไปไม่เคยไป
ไม่ได้ไปแล้ว
ฟังเข้ามาครับสำหรับท่านใดที่อยากจะอิ่มท้องนะครับ แล้วก็อยากทานอาหารพรีเมียมแบบนี้กับมันกับม่อนนะครับ ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยากให้เราไปลุยที่ไหนอยากให้ไปมันที่ไหนนะครับกับอาหารดีๆอาหารเด็ดๆร้านลับนะครับข้าวกงข้าวแกงได้หมดนะครับกับมันกับม่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแจ็คแฟนฉันแล้วก็ม่อนโชคดีทะเบียนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าครับกับมันกับม่อน by โชคดีทะเบียน
มันกับมันมันกับม่อนจะพาไปกินร้านที่โคตรคุ้ม จะพาไปกินของกิน rare rare ร้านลับๆหรือฮิตติด gram มันกับม่อนมันกับม่อนร้านอร่อยเราจะพาไปกิน ร้านดัง ๆ เราจะพาไปฟิน รับรองว่าจะถูกใจลิ้น ร้านไหนที่อยากจะมัน เรียกเราเดี๋ยวเราจะไปหา ร้านไหนที่ดีดีๆเดี๋ยวเราจะพาไปหันษากดไลค์และกด